วันนี้มีผ้าตัวที่เปรี้ยวใส่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเป็นผ้าลายสุโขทัยหมักโคลนนะคะ เป็นผ้าหมักโคลนนะ ผ้าจะนิ่มมีความพิเศษคือนิ่มซักไม่หดสีไม่ตกนะคะ รับรองนะคะ ใส่แล้วสบายมากๆนะคะค่ะ แล้วก็มีผ้าตัดเสื้อด้วยผ้าตัดเสื้อเนี่ย ตัวนี้คือผ้านิ่มนะคะ ใครที่เคยใช้ผ้าตัวอื่นมาลองใช้ผ้าฝ้ายตัวนี้ดูสีจะไม่ตกเลย แล้วก็ผ้าจะนิ่มมากๆนะคะ ขายเป็นเซ็ตเนี่ยราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าแยกชิ้นอ่ะผ้าถุงสามร้อยเก้าสิบ ผ้าตัดเสื้อสามร้อยนะคะ สั่งสามารถสั่งแยกชิ้นได้นะคะ ผ้าทุกผืนมีผ้าตัดเสื้อนะคะ ใครไม่มีผ้าตัดเสื้อสามารถสั่งแยกได้นะคะค่ะ เริ่มจากสีแรกนะคะ นี่เป็นผ้าลายเดียวกับที่เพื่อนใส่เลยนะคะ ตัวนี้นะ ค่ะ ตัวนี้ผ้าตัวแรกเป็นสีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวเข้มนะค่ะ มีผ้าตัดเสื้อหนึ่งคู่คู่ละหกร้อยเก้าสิบบาท ถ้าแยกชิ้นผ้าถุงสามร้อยเก้าสิบนะคะ แล้วก็ผ้าตัดเสื้อสามร้อยนะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นหมักโคลนนะคะ ตัวนี้นะ ค่ะ หมักโคลนนี้มันจะทำให้ผ้านิ่มมันเป็นวิธีของคนโบราณนะคะ ราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงเลยนะคะจ้ะ ค่ะ สีแรกนะคะ สีเขียวนะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ เป็นชมพูบานเย็นนะคะ จ้ะ ชมพูบานเย็นนะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สีต่อไป เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงนะ สีม่วงนะ ตัวนี้นะ ค่ะ ข้างบนเป็นสีบานเย็นอมม่วงนะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นสีม่วงนะคะ ค่ะ สีต่อไป เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะ ราคาผ้าถุงสามร้อยเก้าสิบตัวผ้าตัดเสื้อสามร้อยนะคะ ค่ะ เป็นลายเดียวกับที่เพื่อใส่เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะสำหรับผ้า ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าสีไม่ตกซักไม่หดเลยนะคะ ใช้เอง เพื่อใช้เองนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะ เลยมาแนะนำได้นะ จ้ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นเขียวไมโลนะ ผ้าตัดเสื้อเป็นเขียวไมโลนะคะ ใครที่ชอบสีเขียวนะ ตัวนี้เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ ราคาสามร้อยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นผ้าถุงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ลายนี้นะ เขียวสวยจริงๆ หรือว่าชอบสีเขียวด้วยก็ไม่รู้นะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาท จ้ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้านะ ลายสวยทุกผืนค่ะตัวนี้มีผ้าตัดเสื้อคู่นะคะตัวนี้เป็นผ้าตัดเสื้อนะราคาสามร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนนะคะ จ้ะ สีฟ้านะคะตัวนี้นะ สีฟ้านะ เดี๋ยวภาพให้ดูนะตัวนี้สีเขียวนะคะ สวยมากสีเขียวเนาะ แล้วก็ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะ สวยมากๆเลยค่ะ สั่งไม่ผิดหวังเลยนะคะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะคะตัวนี้นะ เป็นของขวัญปีใหม่นะ จ้ะ สีบานเย็นจ้า บานเย็นนะคะ สวยมากเลยตัวอ่าตัวนี้เป็นเขียวเข้มนะคะ เขียวเข้มนะ ค่ะใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือโทรเบอร์โทรด้านบนนะคะร้านเรามีเก็บเงินปลายทางขอบคุณมากค่ะ